บางคนบอกว่าเราเกิดมาเพื่อชดใช้กรรม จ่ายหนี้บัตรเครดิต ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ แล้วก็ตายจาก ในขณะที่บางคนก็บอกว่าเราเกิดมาเพื่อแสวงหาความสุขจากสิ่งเล็กๆ ค้นพบความรักจากคนรอบตัว แบ่งปันเรื่องราวดีๆซึ่งกันและกัน ก่อนที่จะตายจาก ไม่ว่าคุณจะคิดยังไง มันก็เข้าท่าทั้งนั้นแหละ เพราะมันคือชีวิตของคุณที่คุณเลือก เงื่อนไขที่คุณมี และข้อจำกัดบนพื้นฐานของความเป็นจริง แต่ประเด็นชีวิตของเรามันอยู่ที่ว่า เราจะสร้างสรรค์ข้อจำกัดเหล่านั้นอย่างไร ให้เกิดคุณค่าในตัวเอง มีความรู้สึกดีกับตัวเอง รักตัวเอง ภูมิใจในตัวเอง จนเกิดเป็นแรงผลักดันที่มาจากหัวใจดวงน้อยๆของคุณ ให้สูบฉีด เต้นแรง และมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อวานก็ไม่ถือว่าโชคร้ายนะ ที่ไม่มีคนรับอะ เพราะว่า <coughs> มันนึกนึกดูแล้วนะ ถ้าสมมุติว่ามีคนรับเรา เร็วกว่าที่เรามาเนี่ย เราจะโดนฝน ถล่ม บนภูเขา ซึ่งนั่งอยู่บนรถกระบะเนี่ย เละแน่นอน กลายเป็นว่า ฝนหยุดแล้ว และมีคนมารับทำให้เราแบบ ไม่เจอฝน ขณะที่แบบนั่งอยู่ที่กระบะ เออ ก็ถือว่าโชคดี โชคดี โชคดีที่ยังไม่มีคนรับก่อน เมื่อวานรอรถอยู่นานนะ นานมากเลยแหละ กว่าจะมีคนมารับเราอะ เออว่ะ ในความโชคร้ายมีความโชคดี และในความโชคดีก็มีความโชคร้าย เอา
นี่เลยโอ้ระวางทางเต็มเลยพี่
โอเค ทุกคนวันนี้เราก็เจอ แฟนคลับที่ติดตามผม ในช่อง YouTube ของเรานะครับ และน้องเขาก็ ให้สละเสื้อเสื้อเก่งเลยใช่ไหมครับ อ๋อ โอเคนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับผม โอเค แล้วเจอกันครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกคนเดี๋ยวเรา ไปคันนี้ ออก สิบเอ็ดโมงครึ่ง เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนแล้วกัน
Clouds roll by, glittering. I never thought they would let me in. A fading light, a distant call. The devil will never be welcome here at all. The sky is gray, I guess that's what it takes.
ทุกคน สามชั่วโมงครึ่งจากปายมาลงที่เทศบาลตรงตลาดของแม่ฮ่องสอน เรากำลังลังเลอยู่ว่าจะไปปางอุ๋งเลยดีไหมหรือว่าจะไปพรุ่งนี้เช้า แต่ก็ไม่รู้ว่าจะพักที่ไหนดีที่เนี้ยถ้าสมมุติว่าคือไม่มีมอไซค์นี่มันก็ลำบากเหมือนกันนะ จะไปไหนมาไหนทีลำบากนะ เนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะไปปางอุ๋งให้ขึ้นตรงนี้ แต่เราคิดว่าเรายังไม่ไปปางอุ๋งอ่ะ เราอยากจะหาที่นั่งรีแลกซ์ก่อนที่เนี่ย เราไปหาร้านกาแฟนั่งดีกว่า คือตอนนี้เพลียมากเลย อยากพักผ่อน
Fading light, distant call. I do not remember those days at all. But I would never be here if it wasn't true. So let me be the one to hold you. Do you feel our love is the only thing?
หลังจากที่อาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วก็ออกมาเดินชมเมืองหน่อย เออ ที่นี่ก็สงบดีเหมือนกันนะ เรามาแม่ฮ่องสอนนี่น่าจะเป็นครั้งที่สาม ปกติมาที่เนี่ยก็จะมีมอไซค์มาด้วยตลอดอะไม่เคยมาแบบเดินอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าชีวิตช้าลงขึ้นเยอะเลยนะพอใช้มอเตอร์ไซค์เอ้ยพอเดินเนี่ยพอเดินขาเนี่ย Coffee Morning เฮ้ยร้านนี้เก๋ว่ะ เข้าไปดูไหม
This summer I'll be by your side. I wonder that you can't describe. How long will you wait for me?
I want you to see what I see. I see you. How I see you. I'm looking down, it's really far. I felt a tingle in my heart. The sun has set and stars will appear. In many ways, it's great up here. Somehow life goes on.
ตอนนี้เราต้อง เปลี่ยนแผนจากที่ เราตั้งใจจะขึ้นปางอุ๋ง แต่กลายเป็นว่ารถออกไปแล้ว คือวันนั้นที่ถามเขาบอกว่ารถออก สิบเอ็ดโมง แต่พอเรามาที่ท่ารถเมื่อกี้ เขาบอกว่ารถออกตอน เก้าโมงไปแล้ว ก็เลยตอนนี้ไม่มีรถแล้ว รถมีอีกทีก็ สี่โมงเย็นนู่นเลย เราก็เลยเปลี่ยนแผน ไป ขุนยวมแทน เราจะไปที่ บ้านปะปากยอ มันอยู่ที่ขุนยวม ก็ไม่เคยไปเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองนั่งรถโดยสาร คือเมื่อกี้เราเดินมาที่ท่ารถ แล้วเราเห็นป้ายรถมันเขียนว่าขุนยวม ก็เลย เอ้ย เออ นึกขึ้นได้ว่า เราก็เคยอยากไปที่ ที่นี่อยู่เหมือนกัน พอเช็คเวลาแล้วเขาบอกว่า รถออกประมาณ สิบเอ็ดโมง ก็เลยเดี๋ยวไปเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปโดนสดเอาข้างหน้า ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ ขุนยวม รถมาลง ตรงตัวเมืองขุนยวม ตรงนี้คือตัวเมือง เซเว่นขุนยวม เรา ยังไม่รู้เลยว่าเราจะหา รถ ขึ้นไปที่ ปะปากยอโฮมสเตย์ยังไง คือที่เรามาขุนยวมเนี่ยเราตั้งใจจะขึ้นไปที่นั่น เดี๋ยวเราจะลองถามรถแถวนี้ดูดีกว่าว่า จะมีไปได้หรือเปล่า ขอโทษครับพี่ พี่รู้จัก ห้วยแม่สุรินทร์ป่ะบ้านหัวหัวแม่สุรินทร์อะไรเนี่ยบ้าน
หัวแม่สุรินทร์
ปากยอ ปากยอโฮมสเตย์อะพี่ เห็นเขาบอกว่ามันต้องเลี้ยวขวาขึ้นไปตรงเนี้ย
หัวแม่สุรินทร์เหรอครับ
อ่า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 
มันต้องขึ้นตรงไอ้ทุ่งบัวตองครับ
ตรงแยกใช่ไหมแล้วเลี้ยวขวาขึ้นไปใช่ไหม
ถ้าขึ้นไปไอ้ ทางแม่แจ่มอ่ะมันจะมีด่าน
ครับ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นทุ่งบัวตอง
อ๋อต้องไปทางทุ่งบัวตองใช่ไหมครับไม่ได้ตรงไปทางแม่แจ่ม
ครับ ไม่ครับ
ผมผมผมติดรถพี่ไปลงตรงตรงแยกตรงนู้นได้ไหม <laughs> โอเคขอบขอบคุณครับผม
In this dynamite castle, you will never be alone. Indigo sunset, it's the only way to go. I've been waiting for the fallout in the middle of the night. In this dynamite castle, you and me will be alright.
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ ตรงทางแยก ที่ ตรงไปเป็นเชียงใหม่ เลี้ยวซ้าย ก็ไปทางทุ่ง ดอกบัวตอง
Castle,
ก็
wonder where you
ไปทางอุทยานน้ำตกแม่สุรินทร์
Indian summer.
เราต้องคอยมา โบกรถตรงนี้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า จะมีรถมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราลองดู โบกรถจากตรงนี้เพื่อเลี้ยวเข้าไปข้างใน หัวแม่สุรินทร์
Stop howling and have gone back into its hole. I don't mind a reasonable amount of trouble. And we're so
ขึ้นไปอีกไกลไหมครับ
เมื่อกี้ที่ห้าโลไม่ใช่แล้วสิบเอ็ดแล้วค่ะ
หมายถึงจากตรงนี้ไป
ประมาณสิบเอ็ดโลใช่ไหมพ่อ เพราะว่ามันมันจะถึงทุ่งบัวตองก่อนแล้วก็ต้องไปอีกอะค่ะแต่ตอนนี้ก็จะขึ้นเขาไปเรื่อยๆเลยนะคะ
อ๋อ อ๋อโอเคได้ครับไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ ครับผม ทุกคนจากปากทางที่จะเข้า ตรงแยกแม่แจ่ม กับไอ้ทางแม่อูคอเนี่ย เราก็ได้ติดรถกระบะพี่เข้ามาตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียน บ้านแม่อูคอ
It's all gone.
เดี๋ยวเรา คงต้องโบกรถ ตรงเนี้ยแหละ ตรงเนี้ยมันจะมี ศาลานั่งอยู่ เดี๋ยวเรานั่งตรงศาลาตรงนี้แล้วก็โบกรถดีกว่า
ให้ไปส่งไหมคะ
อะไรนะครับ
ให้ไปส่งไหมคะ
พี่ต้องไปที่ไหนได้เปล่า
อ๋อก็เดี๋ยวเอาขนมไปให้เด็กเฉยๆค่ะเดี๋ยว
อ๋อ โอเคได้ครับขอบคุณครับ
ตรงหัวแม่สุรินทร์เนี่ยใช่ไหมคะ
ครับ
ใหญ่ครับ
พี่อะไรนะครับ
ชื่อใหญ่ครับ
พี่ใหญ่นะครับแล้วพี่คนชื่อ
ชื่อขิงครับชื่อน้ำ
พี่ขิงนะครับ พี่ขิงขอบคุณมากครับขอบคุณครับผมโบ๊ทนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่ใหญ่มากครับอุตส่าห์มาส่งถึงที่เลย
ยินดี
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ สวัสดีครับ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ ปาปาเกอญอโฮมสเตย์ซึ่งเป็น อีกหมุดหมายหนึ่งที่เรา อยากจะลองมาเที่ยว แต่ว่า ต้องมีรถมานะ ใครที่ไม่มีรถมานี้ มาลำบากนิดนึง คือเราโบกรถมาเมื่อกี้ โหยเราโชคดีมากเลยคือ ตอนที่เรารอรถที่ โรงเรียนแม่อูคอเนี่ย ถนนมันก็อย่างเงี้ย คือไม่มีรถอะยังไงก็ไม่มีรถเราว่าน่าจะรอแบบ โอ้โห นานมากๆอะมันไม่ใช่ถนนหลักไง ก็คงไม่มีรถขึ้นมาตรงนี้หรอกเพราะตรงนี้มันต้องผ่านทางทุ่งดอกบัวตองใช่ปะ เลยมาอีกหน่อยหนึ่งก็จะขึ้นมาที่โฮมสเตย์ตรงนี้ แต่ว่า พี่ขิงแล้วก็พี่ใหญ่เนี่ย ตอนแรกเขาก็ ส่งเราตรงโรงเรียนน่ะ และหลังจากนั้นเนี่ย เขาก็คงเห็นเรา นั่งรออยู่ตรงหน้าศาลา ก็เลยคิดว่าถ้านั่งรออย่างเงี้ย คงได้นอนที่ศาลาแน่ พี่เขาก็เลย ใจดีกับเราก็เลยมาส่งเราที่ที่นี่เลย ขับรถมาประมาณ สิบ ยี่สิบ ยี่สิบนาทีได้อะ เออ ยี่สิบนาทีได้จากโรงเรียนนั้นน่ะ ก็ขับมาถึงที่โฮมสเตย์นี้เลย โห สุดยอดเลย พี่เขาใจดีมากเลย เราเดาว่าพี่ขิงน่าจะเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนแม่อูคอนั่นนะ ก็ ขอบคุณ ขอบคุณมากๆครับที่อุตส่าห์มาส่งเรา เราอาจรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอยู่เป็นแค่หยดน้ำหยดเดียวในมหาสมุทร แต่น้ำในมหาสมุทรจะน้อยลง ถ้าขาดหยดน้ำของเรา แม่ชีเทเรซา
A significant light, just where it was needed. Gleaming black as night, cloistered in injustice, then in the eye of time, nobody is losing. Faces merge and change, but your face remains the same.
ทุกคน การ เที่ยว นอกฤดูกาลเนี่ย มันก็ มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือว่า เราจะได้มาพักในที่ที่แบบ ส่วนตัวเงียบๆ คนไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว แล้วก็ เราไม่ต้องจองล่วงหน้า เราก็สามารถที่จะ walk in พักได้เลย แต่ข้อเสียก็คือว่า หลายที่เนี่ย ก็จะ มีการปรับปรุงสถานที่ช่วงที่ low season ช่วงที่ไม่มีนักท่องเที่ยว อย่างเช่นที่เนี่ย ก็ กำลังปรับปรุง หลายๆส่วนอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบ ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ทำนู่นทำนี่ ก็เลยตอนนี้เรารู้สึกว่าเราไม่มี อะไรทำ <laughs> ไม่มีกิจกรรมทำ กิจกรรมที่ตอนแรกว่าจะทำก็คือว่าจะไปเก็บกาแฟกับพี่เขาก็ไม่ได้ไปเพราะว่าเขาเก็บกันแล้ว แล้วก็น้ำตก น้ำตกก็คงไม่ได้ลงไป เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็ต้องติดรถพี่เขาลงไปตอนเช้า เพราะพี่เขาจะลงเมืองไปตอนเช้า เราก็ต้องติดรถพี่เขาลงไป มันไม่มีรถลงไปไงว่าง่ายๆคือถ้าสมมติว่าใครเอารถมาอย่างเงี้ยอ่ะก็ลงไปเล่นน้ำตกแล้วก็ค่อย ค่อยกลับบ้านก็ได้อะไรเงี้ยแต่เราแบบ มันมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งในการที่แบบโบกรถมาก็คือว่าเราต้อง ติดรถ คนที่นี่ลงไปถ้าเขาจะลงไปเวลาไหนเราก็ต้องไปเวลานั้น ซึ่งรู้สึกว่าเขาจะไปเช้าเจ็ดโมงแปดโมงอะไรประมาณนี้เขาจะลงเข้าไปที่ตัวเมืองขุนยวม เราก็เลยต้องรีบตื่นอาจจะไม่ค่อยได้เก็บบรรยากาศวิวทิวทัศน์อะไรตรงนี้เท่าไหร่ก็ รีบลงไปที่ขุนยวม แต่ว่า ประเด็นหลักๆ ของ ของทริปนี้ ก็คือ การเดินทางนั่นเอง ก็ เพื่อนๆอาจจะมองว่าเอ๊ะ ไม่ค่อยมีอะไรที่พงที่พักอะไรก็ไม่เท่าไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ปะ แต่จริงๆแล้วประเด็นหลักของการเดินทางของผมในครั้งนี้ก็คือว่าการโบกรถ การมาที่ตรงนี้ยังไง แล้วก็เป็นความ เขาเรียกว่าเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งนะที่ จะมาที่นี่ให้ได้และครั้งนี้เราก็มาที่นี่ได้แล้วก็ได้เจอ มิตรภาพ จาก พี่ใหญ่ และพี่ขิงที่ อุตส่าห์ มาส่งเราถึงที่ นี่
I saw you down the motorway. There was something about you that day. I can still hear the shimmering sound. The hill is near, let's get right up. Walk up to the very top. We couldn't tell the sky from the ground. I know my life will never be the same after that day. You wrap me around your fingers and you stay. I don't ever wanna be alone again. In spite of all, you're my best friend.
Good morning ทุกคน เช้านี้อากาศ น่าจะเลขตัวเดียวนะ หนาวเลย หนาวมือ ก็ ทางด้านโน้น เป็นฝั่งพม่า เป็นทางทิศตะวันตกที่พระอาทิตย์ตกเมื่อคืน เอ้ย ไม่เย็น โอ้ย หน้าตึง ก็เราก็เลยไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้น เพราะว่า มันขึ้นฝั่งนู้น อุณหภูมิน่าจะ เลขตัวเดียว โอ้ย เราพูดไม่ค่อยได้เลยทุกคน หน้ามันตึง ก็เดี๋ยว เราก็เก็บของแล้วก็เตรียมตัวลงไปข้างล่างกับ พี่การุณซึ่งเป็นเจ้าของที่นี่เจ้าของรีสอร์ท วันนี้เราไม่เห็น ทะเลหมอก เพราะว่าความชื้นมันน้อยเนี่ย หน้าแห้งๆเนี่ย แล้วก็ เมื่อคืนก็หลับดีนะ เมื่อคืนหลับดี สัญญาณโทรศัพท์ที่นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีบ้างไม่มีบ้างเมื่อคืน สัญญาณมันหายไป ก็ ไม่เป็นไร ใครที่มาที่นี่ก็ คือคนที่ต้องการที่จะมาพักผ่อนอยู่แล้วเนาะ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้โทรศัพท์มือถือ โอ้ยหนาวจริงตัวเอง ไม่ใช่ตัวเองดิ ทุกคน ไม่ใช่หนาวจริงตัวเอง ก็ เดี๋ยวเราขึ้นไปผิงไฟข้างบน ข้างบนก็จะเป็น จุดศูนย์รวม ตรงกลางของ แต่ละบ้าน แต่ละบ้าน ที่นี่ก็จะมีที่พัก สิบหลัง แล้วก็เวลากินข้าวเนี่ย ก็จะขึ้นไป นั่งกินกันข้างบน ตรงกลาง แล้วก็จะมีที่ผิงไฟจุดไฟ ช่วง high season ก็เต็มนะ high season เต็ม ช่วง high season ก็คือช่วงที่มี ดอกบัวตอง ก็คือประมาณพฤศจิกา เออ เขาบอก มาประมาณนั้นอะ คนจะเยอะมากที่นี่ ถือว่ามา พักผ่อนแบบ กระชับมิตร นัดกระชับมิตร เพราะว่า เมื่อวานมาก็สามโมงแล้ว มาถึงก็บ่ายสามแล้ว แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็ ต้องออกแล้ว
Middle of the road is just a feeling of a distant melody unknown. I was doing fine. I minded my own business till the day you took me home. You came into my life like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life. I wanna see your face. Never will I be, be the same again.
บางครั้งฉันก็ปล่อยให้กระแสเวลาไหลผ่านชีวิตไป โดยที่ไม่เคยรับรู้สังเกตเห็น จนกระทั่งวันหนึ่งได้มาถึง วันที่ทุกสิ่งทุกอย่างได้ผ่านพ้นไปอย่างไม่หวนกลับ ขวบวัยของฉัน
Well, I thought I knew what life was all about. That song had already been sung. I was going on, still minding my own business, never knew that life had just begun. You came into my life like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life. I wanna see your face. Never will I be, be the same again. I wanna see your face again. Oh, let me see your face again. I'm far from being satisfied yet. To see your face. Oh, let me see your
มาได้นะคะ
ไม่เป็นไรครับผม ตรงนี้ได้ครับ ขอบคุณครับ
place we first met. You came into my life like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life. I wanna see your face. Never will I be, be the same again. Never will I be, be the same again.
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ตัวเมืองแม่ฮ่องสอนละ ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะ ถือว่า แดดก็ พูพูโผล่ ไม่ได้โหดร้ายอะไรมากมายเท่าไหร่ เดี๋ยวเราคงเข้าที่พักอาบน้ำอาบท่าพักผ่อนก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ <laughs> ขอบคุณมากครับโอ้ขับมาส่งแล้วยังเลี้ยงไอติมอีกพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่ออ้อยค่ะ
พี่อ้อยนะครับผมโบ๊ทครับผมและพี่คนชื่ออะไรครับเนี่ย พี่จิ๊กนะครับอ๋อโอเคขอบคุณมากครับโอ้ดูดิ ขับรถมาส่งยังเลี้ยงไอติมอีกน่ารักจัง <laughs> ขอบคุณมากครับ
อร่อยอ่ะ คนขุนยวมน่ารักจัง
ทุกคนตอนนี้เราก็ ถึงแม่ฮ่องสอนแล้ว โหเมื่อกี้พี่จิ๊กน่ารักมากเลย พาเรามาส่งที่นี่แล้วยัง เลี้ยงไอติมเราอีก โอ้ทริปนี้เจอแต่คน น่ารักคนใจดีทั้งนั้นเลยเนาะ ไม่รู้ชาติที่แล้วทำบุญไปด้วยอะไร โอเคเดี๋ยว เข้าที่พักก่อน ค่อยว่ากันต่อ เนาะว่าจะยังไง